สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการทำช็อตกาแฟนะครับ จากเครื่อง Aeropress นะครับ โดยเป็นวิธีที่ค่อนข้างจะประหยัดนะครับ หลายๆท่านน่าจะทราบนะครับว่าเจ้า Aeropress นะครับจะมีอุปกรณ์เสริมสำหรับการทำช็อต ที่ดังๆก็จะมีอยู่สองตัวนะครับ ก็มีตัว Pismo นะครับของ Fellow กับตัว Joepresso นะครับที่ทางคุณเบนบิวแลบนำมาจัดจำหน่ายนะครับ ซึ่งสองตัวนั้นก็เป็นอุปกรณ์ทำช็อตที่ดีนะครับ แต่ว่าสำหรับท่านที่แบบไม่อยากจะเสียเงินหลักพันนะครับ ผมก็จะมาแนะนำวิธีในวันนี้นะครับ โดยใช้นี่ แผ่นฟิลเตอร์สแตนเลสนะครับ ในราคาเพียงแค่ ห้าสิบเก้า บาทนะครับ ผมสั่งมาจากฮิวคอปนะครับ ตัวนี้ อาจะทำยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ น้ำนะครับ ผมใช้น้ำที่อุณหภูมิ เก้าสิบหก องศานะครับก็จะต้มน้ำรอไว้นะครับ ต่อมาเมล็ดกาแฟวันนี้ผมจะใช้เป็นเมล็ดคั่วกลางนะครับ ซึ่งเมล็ดกาแฟผมจะใช้ในปริมาณอยู่ที่ ยี่สิบ กรัมนะครับ ก็จัดการชั่งเมล็ดกาแฟ ยี่สิบ กรัม สำหรับวิธีการนี้นะครับ การบดกาแฟนะครับ เราจะบดในระดับ Espresso เลยนะครับ ซึ่งเครื่องบดที่ผมใช้นะครับ วันนี้เป็น Kingrinders เค สี่ นะครับ ตัวนี้ผมก็จะใช้อยู่ที่ หกสิบ คลิกนะครับ บด Espresso เลยนะครับ อ่าเมื่อบดเมล็ดเสร็จแล้วนะครับ ต่อมาเราจะมาเตรียมเจ้าเครื่อง Aeropress กันนะครับ ซึ่ง อย่างที่บอกนะครับ เราใช้ฟิลเตอร์สแตนเลสตัวนี้นะครับ เราใส่เข้ากับฝาของ Aeropress เลยนะครับ แล้วก็ ใส่เข้ากับกระบอกนะครับ เป็นวิธีชงแบบ regular นะครับ ไม่ใช่ invert ทีนี้ครับ ดึงตัวลูกสูบออก ต่อมาสิ่งที่เราต้องทำนะครับ ก็คือเราจะใส่ผงกาแฟลงไปนะครับ อ่าซึ่งตัวผงเนี่ยนะครับ ก็จะบดระดับ Espresso เลยนะครับ ไม่แน่ใจในกล้องเห็นไหม อ่าใส่ไปในกระบอกเลย พอใส่เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเขย่าสักเล็กน้อยนะครับ ให้มันได้ระนาบนะครับ เมื่อได้ระนาบเสร็จแล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เราต้องใช้นะครับ ก็มากับ Aeropress อยู่แล้วนะครับ ก็คือตัวฟิลเตอร์นะครับ ที่เป็นกระดาษของเขานะครับ ฟิลเตอร์ตัวนี้เราจะใส่เข้าไปในกระบอก แต่เวลาใส่ปุ๊บ มันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งคือ มันจะใหญ่เกินกว่าขอบด้านในเล็กน้อยนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็ทำการตัดมันซะนะครับ เราก็ตัดขอบของฟิลเตอร์ออกเล็กน้อยนะครับ กายตัดได้เลยไม่ต้องเป๊ะมากอะไรนะครับ อ่าสำหรับท่านที่สงสัยนะครับว่าเฮ้ยเราจะใส่ไปทำไมกระดาษ ในเมื่อเรามีกรองอยู่แล้ว ไอ้ตัวนี้นะครับ มันจะทำหน้าที่คล้ายกับ screen shower นะครับของ พวกเครื่อง Espresso นะครับ ซึ่งจะช่วยในการกระจายน้ำแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาเราเทน้ำลงไปครับผงกาแฟจะได้ไม่ฟุ้งนะครับ ก็ได้อยู่เป็นก้อนปักกาแฟนะครับ เมื่อเราตัดเสร็จแล้วนะครับ เราใส่ลงไปในกระบอก Aeropress เลยนะครับ อาจจะยากนิดนึงนะครับ แต่ก็ใส่ได้ อืม เมื่อเราใส่ลงไปแล้วนะครับ ให้เราใช้ตัว ลูกสูบของมันนะครับ กดลงไปนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะเหมือนเวลาเราชง Espresso ใช่ไหมครับ ที่เราจะต้อง tamp กาแฟให้แน่นก่อน แต่เจ้า Aeropress เนี่ย อ่า เราก็ tamp ลงไป อ่า ให้มัน ลงไปถึงพอดีอ่ะ ให้กาแฟมันเป็นก้อนนะ แต่ว่าไม่ต้องแน่นมากก็ได้นะครับ เพราะว่ามันกดยากมากเลย เสร็จแล้วเราก็ดึงลูกสูบออกมานะครับ อืม กระดาษมันอาจจะตามมานิดนึงนะครับ เราก็ใช้ตัวไม้พายนะครับ กดกระดาษลงไปให้ชิดกับตัวก้อนปักกาแฟนะครับ ตรงนี้หลายท่านจะเริ่มคิดแล้วว่า เฮ้ย คล้ายๆ โจเปโซ่ อ่า ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยผมก็ได้แนวคิดมาจากพวก Espresso นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโจเปโซ่ โจเปโซ่ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ แนวคิดเนี้ยผมได้มาจากพวกเครื่องที่เป็นแบบบาสเกตแบบ bottomless นะครับ คือใช้ตัวกาแฟใช่ไหมครับ ที่บดละเอียดและมีการ tamp เพื่อสร้างแรงดันขึ้นมา ที่เขากดกันเก้าบาร์สิบบาร์ แต่ว่าเจ้า Aeropress เนี่ยเราไม่ได้มีแรงดันขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าเราใช้มือกดนะครับ อ่า ต่อมา ก็เอาแก้วมานะครับ ทีนี้ใส่น้ำลงไปเลย ผมจะใส่อยู่ที่หกสิบห้ากรัมนะครับ และเมื่อเรามีกระดาษอย่างนี้จะทำให้น้ำกาแฟมันไม่ฟุ้งขึ้นมานะครับ เอ้ยไม่ใช่น้ำกาแฟสิผงกาแฟจะไม่ฟุ้งขึ้นมานะครับ อืม เมื่อใส่ลงไปทีนี้ เอาลงจากตาชั่งนะครับ พื้นมั่นคงแก้วที่กด ควรจะมีความแข็งแรงนะครับ เอาเดี๋ยวผม อันนี้ช้านิดนึงก็ถือเป็นการ pre-infusion ไปนะครับ ใส่ลูกสูบไปนะครับ แล้วกดลงไปเลยแรงๆนะครับ สุดตัวเลย ไม่ต้องกลัวครับ ออกยากนิดนึง อื้อหือ แก้วควรจะแข็งแรงนะครับ ไม่งั้นมีโอกาสจะแตกได้นะครับ โอ้ยหนักมากจริงๆ ไม่รู้แรงดันข้างในเกิดขึ้นกี่บาร์นะครับ แต่ว่าไม่ต้องกลัวครับ กระบอกไม่ระเบิดแน่นอนนะครับ เขามีทดสอบเอารถเหยียบเอาอะไรกัน แต่ว่า แก้วนี่แหละ อ่า เมื่อได้มีเสียงลมออกมานะครับ ก็แปลว่าการกดช็อตของเราเสร็จสิ้นแล้วนะครับ โอ้โห นี่เราก็จะได้ กาแฟเป็นช็อตออกมานะครับ มีความเข้มข้นสูงมาก crema อาจจะไม่มีนะครับ แต่ว่า รสชาติเนี่ยสู้นมได้สบายนะครับ หนักๆเน้นๆเลย แน่นๆ สบายมากนะครับ นะเดี๋ยวเรามาดูผลประกอบการกันหน่อยไหมว่า เจ้านี่เป็นยังไง เดี๋ยว ผมจะเปิดออกมาให้ดูนะครับ อ่ะแผ่นฟิลเตอร์หลุดออกมาเลย มาดูคุกกี้กันดีกว่า นี่ ก็จะเห็นออกมาเป็นก้อนคุกกี้อย่างนี้เลยนะครับ เหมือน ใช้เครื่องชงที่เป็นเครื่อง Espresso นะครับ นี่สวยงามนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับ เอาไว้ใช้ Aeropress ชงเมนูกาแฟนมได้ครับ อ่า เดี๋ยวลองชิมสักหน่อยนะครับ รสชาติมีความเข้มข้นนะครับ แต่ว่าเรื่องของ body มันจะไม่ได้เยอะเท่ากับพวก ใช้เครื่อง Espresso พวกแฟร์พวกอะไรพวกนั้นนะครับ แต่ก็ อืม ผมว่าก็โอเคนะ ชงนมอร่อยนะครับ กินธรรมดาอาจจะบางไปนิดนึงก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ